วิวธนบัตรที่ได้รับซื้อ อันนี้เป็นบางส่วนนะคะ ที่ป้านาถมาทำคลิป ที่นำมาขายน่ะเยอะมากนะคะ ทุกวันทุกวันทุกวันแต่ด้วยความที่ซื้อมาขายไปอะค่ะ ขายออกไปเลยแล้วก็ไม่ได้เก็บไว้ทำคลิป แต่เผอิญว่าอันนี้ดูแล้วก็เขาเก็บไว้ก่อน ขอทำคลิปก่อนนะคะ ขอทีมงาน ขอทีมงานนะคะ บอกว่าขอป้าทำคลิปก่อนได้ไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปขายทีหลังนะคะ ขอมาทำคลิปบอกเล่าสู่กันฟังก่อนว่าธนบัตรแบบไหนที่รับซื้อราคาเท่าไหร่เพราะบางทีของมาขายปุ๊บ แล้วก็เย็นก็ส่งออกทั้งหมดเลย เลยไม่ได้ทำคลิป แล้วไม่ได้อัปเดตราคาว่าธนบัตรรุ่นไหนเข้าไปถึงไหนกันแล้ว เพราะหลายคนยังเข้าใจผิดยังฝังใจอยู่กับเดิมๆนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ ธนบัตรอย่างเช่นอ่ะเริ่มต้นแบงค์ไหนก่อนเอาแบงค์แรกก่อนเนาะโทมัสนี่ค่ะแบงค์100โทมัส100 บาทโทมัสถ้าแบบนี้นะคะ เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว 3-4 ปีที่แล้ว ถ้าลักษณะแบบนี้จะได้ประมาณไม่ต่ำกว่า500 บาทเนี่ยค่ะ มีรอยย่นนิดๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต่ำกว่า500 บาท ถ้าสวยๆอันนี้คงจะสวยสวยแล้วล่ะนะ สมมุติว่าสวยแล้วกัน สวยๆแบบนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะกิฟ สมมุติว่ากิฟนะ <laughs> ทุกคนค่ะ ไม่ต่ำกว่า600แน่นอนนะคะ ใบนี้ค่ะ ไม่ต่ำกว่า600แน่นอน สภาพนี้ อันนี้พูดถึงราคาเดิมนะคะ ราคาเดิมเมื่อประมาณ 4-5 ปี 3-5 ปีที่แล้วแล้วกันนะคะ 3-5 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันนะคะ ไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะพูดเลยจริงๆ ปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ รับซื้อใบละ150 บาท ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ไม่ผ่านการใช้งานค่ะ สภาพนี้รับซื้อใบละ150 บาท อันนี้มุมเขาจะงอนิดหน่อย ก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เขาก็แทกโดยกระแทกณปัจจุบันนี้รับซื้อใบละ150 บาทค่ะ โทมัสตรงนี้นะคะทำไมถึงเรียกโทมัสใช่ไหมคะ เป็นชื่อของโรงพิมพ์ธนบัตรค่ะเนี่ยค่ะเขาอยู่ตรงด้านล่างของธนบัตรโทมัสเลลารูนะคะ เป็นชื่อบริษัทการพิมพ์ที่เราไปจ้างเขาพิมพ์ โทมัสเป็นธนบัตรรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบงค์5มี5ชนิดราคานะคะ อันนี้ชนิดราคา100 บาท100 บาทจะมีเพียง4รุ่นเท่านั้นจะไม่มีเลขแดง แต่ธนบัตรชนิดราคาอื่นๆเขาจะมี5รุ่นเขาจะมีเลขแดงเลขแดงลายน้ำผ่านหลายคนก็รู้เนาะมีราคาเลขแดงลายน้ำผ่าน ธนบัตรนี้จะไม่มีเลขแดงนะคะ แบงค์ร้อยไม่ต้องไปหานะคะ หลายคนอาจจะจัดชุดเลขแดงขาดแบงค์ร้อยอะไรเงี้ยบางคนนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเลขแดงค่ะ ธนบัตรโทมัสนะคะชนิดราคา 100 บาทจะมีเพียง 3 ชนิดราคาจะมีเพียง 3 รุ่นเท่านั้นค่ะ รุ่นแรกก็คือหน้าหนุ่มเลขดำเลยนะคะ ไม่มีเลขแดงค่ะ